นักเรียนเงียบเสียงหน่อยค่ะ
นั่งเรียบร้อยทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะ ทุกคนนั่งลงค่ะ วันนี้เรามีเพื่อนย้ายมาใหม่หนึ่งคนนะคะ เจอเพื่อนหรือยังเอ่ย สงสัยไหมว่าเพื่อนชื่ออะไร สงสัยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำตัวหน่อยนะ ชื่ออะไร ชื่อเล่น ชื่อจริง
สวัสดี เราชื่อฟาซินีริซิมาชื่อเล่นเราชื่อฟางนะ
หนูย้ายมาเพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าแม่หนูต้องย้ายที่ทำงานมาค่ะ หนูก็เลยต้องย้ายมาด้วย
อ๋อ ที่นั่งเรายังเหลือไหมเอ่ย ตรงไหนที่นั่งเรายังว่างบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งข้างเพื่อนนะคะ เพื่อนใหม่ของเราชื่อพิมพ์ นั่งนี้นะ ทุกคน ครูฝากดูแลเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ มีอะไรก็คือบอกเพื่อนแนะนำเพื่อนได้นะคะ ฝากด้วยนะ
ใช่ใช่ไหม
เราว่าใช่
ฉันอยากรู้จังเลยทำไมเด็กใหม่เข้าโรงเรียนเราได้
เธออยากรู้ใช่ปะ ไปเราไปถามกันเถอะ
ไปสิ
ไป
สวัสดีเด็กใหม่
เราชื่อฟางเราไม่ได้ชื่อเด็กใหม่
อุ้ยสวัสดีฟางพอดีว่าเราไม่ได้จะถามอ่ะ
แต่ไม่ถามดีกว่า
อย่าไปถือสาพวกนี้เลย มันก็แกล้งอยู่แบบนี้แหละ
โอเคไม่เป็นไร
ถามว่า จะช่วยได้ไหมนะครับคุณแม่ก็ ถ้าเรายกเกณฑ์การแข่งขันออกไปเนี่ยนะครับไอ้ผอ.ก็พอจะทำได้นะครับ ก็คุณแม่ รู้จักสองสลึงไหม นะครับ ก็สองสลึงนะคุณแม่นะ เดี๋ยวผอ.ก็จะช่วยคุยให้ นะแต่สองสลึงก็ อันนี้เรารู้กันสองคนนะคุณแม่นะ ครับสวัสดีครับคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะผอคะพอดีกลับไปคิดแล้วค่ะ
ครับ
อันนี้เอกสารของน้องนะคะ
โอ้เอกสารของน้อง โอเคครับก็ตามที่เราตกลงกันไว้นะคุณแม่นะ ยังไงก็เดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็ให้น้องเข้าสหกรณ์โรงเรียนนะซื้อชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยนะเดี๋ยว
ค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวผอ.จัดการให้
ค่ะ
นะโอเคนะครับ
ขอบคุณมากค่ะผอ
ครับขอบคุณมากคุณแม่สวัสดีครับ
พิมพ์ทำไมวันนี้เพื่อนทุกคนมองเราแปลกๆจังเลย
เธอเป็นเด็กใหม่เธออาจจะไม่ชินไปนั่งที่กันเถอะไป
โอเค ไม่เป็นไร
พิมพ์ พิมพ์มานี่หน่อย พิมพ์มานี่หน่อย
ว่าไง
โอ๊ยเธอเด็กใหม่มาซื้อน้ำเหรอ
อุ้ยเด็กใหม่เธอสบายจังเลยนะไม่ต้องสอบเข้าอ่ะ คนนี้ก็อ่านกับแทบตายสอบกับแทบตายถ้ารู้อย่างนี้นะ ฉันแม่ย้ายเข้าตั้งนานแล้ว
บ้านเธอมีตังค์เหรอ บ้านที่ใครที่มีตังค์เท่านั้นแหละที่ได้เข้ามาง่ายๆแบบนี้อ่ะ
เธอพูดถึงใครอ่ะ
ก็เปล่าพูดลอยๆใครจะรับก็รับไปสิ
พิมพ์เมื่อกี้เธอพูดถึงใคร
เอาตรงๆนะฉันก็พูดถึงแกนั่นแหละ เอาเงินให้เขาเท่าไหร่อ่ะที่ได้เข้ามาในโรงเรียนนี้ได้
ให้เงินอะไรเรายังไม่ทำอะไรเลย
ใช่เธอไม่ได้ทำแต่แม่เธอทำไง
นี่เธออย่ามาใส่ร้ายแม่ฉันอย่างนี้นะแม่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่แม่เธอทำแม่เธออะนะให้เงินผู้อำนวยการ
แล้วเธอไปรู้มาจากใคร
กิ่งกับแก้วเขาก็เห็นมากับตาอะ
เอาแล้วเธอมีหลักฐานเหรอที่มาใส่ร้ายแม่ฉันอย่างนี้อ่ะ
หลักฐานนะไม่ต้องเอาหรอกดูจากกล้องวงจรปิดเขาก็เห็นกันหมด นี่มันการทุจริตนี่นาผอทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ เราต้องโพสต์ดีกว่า
นี่มันโพสต์เรื่องการทุจริตของผู้อำนวยการดูสิพวกเรามาแชร์กันเถอะ
ไอเรื่อง ไอเรื่องที่เด็กโกงเงินใต้โต๊ะใช่ปะ
ใช่แล้วโอ้ยแชร์เลย
เนี่ยฉันจะกดแชร์อยู่
โอ้ยฉันแชร์แล้วนะ
จากกระแสไวรัลในตอนนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ได้ทำการทุจริตรับเงินใต้โต๊ะ วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนคดีนี้ โดยให้ปลดออกจากตำแหน่งจนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการรับสมัครนักเรียนระหว่างภาคเรียน โดยนักเรียนจะต้องยื่นเอกสารที่ฝ่ายทะเบียนของโรงเรียนนะคะ เพื่อตัดปัญหาการทุจริตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะที่เราไปว่าเธอแบบนั้น ถ้าผู้อำนวยการไม่เสนอแม่เธอแบบนั้น แม่เธอก็คงไม่ทำแบบนั้นหรอก
ไม่เป็นไร เราให้อภัยเธอ ถ้าที่เราย้ายมาเธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเรานะ